เรื่องเดียวที่เขาปล่อยวางไม่ได้เกี่ยวกับคุณคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย เก้าไม้คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ 10ถ้วยคนธาตุน้ำ สองไม้คนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความอดทนมากๆนะคะ อดทนตั้งใจ เอาจริงเอาจัง มีความแน่วแน่นะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยคนหนึ่ง อึดถึกทนมากๆ แต่ก็เป็นคนขี้น้อยใจคนหนึ่งในพลังงานของคุณนะคะ ขี้เหงา คิดมาก คิดเยอะ รักใครรักจริง เวลารักใครนะคะ คนที่คุณรักทำอะไรจะมีผล มีอิทธิพลกับหัวใจของคุณมากๆนะคะ เวลารักใคร พร้อมสู้พร้อมลุยไปด้วยกันกับเขา ไม่เคยที่จะทอดทิ้ง ไม่เคยที่จะปล่อยมือนั่นเองนะคะ รักแล้วก็คือรักเลย รักแล้วก็อยากมีกันและกันไปตลอดนั่นเอง สู้ไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ฝากชีวิตไว้ให้กันเลยนั่นเอง พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะเข้าใจกันและกัน ไม่ว่าจะมีเรื่องมีปัญหา มีประเด็น มีอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เขาจะไม่ปล่อยวางจากคุณ หรือว่าเรื่องที่เขาปล่อยวางจากคุณไม่ได้คืออะไรนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาคือใครคนที่ไม่สามารถจะปล่อยวางบางเรื่องราวจากคุณได้นะคะ ขอพลังงานของเขานะคะ เขาคือใคร The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนู สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะแปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจ เอาจริงเอาจังมากๆนะคะ เป็นคนที่บางเรื่องราวก็มีความยืดหยุ่น เปลี่ยนแปลง ออมชอม ประนีประนอม แต่บางเรื่องราวถ้าหากว่าเครียด ก็เครียดสุดๆ กดดันตัวเองสุดๆ นั่นเองนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่สู้ไม่ถอย ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะนิ่งนะคะ เป็นคนที่ไม่เก็บไว้ เป็นคนที่จะต้องพูด ต้องคุย ต้องเคลียร์ ต้องหาทางออก จะต้อง เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ปล่อยวางเรื่องไหนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่หันหลังให้กับเรื่องไหนเลย เป็นคนที่ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะต้องทำให้เป็นปัจจุบัน หรือว่าจะต้องแก้ไขให้ได้นะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง พูดคุยประสานงานได้เก่ง แล้วเวลาพบเจอกับปัญหาอะไร ไม่ค่อยเก็บไว้ ไม่ปล่อยให้ค้างคานะคะ ชอบที่จะเคลียร์ ชอบที่จะพูด ชอบที่จะ แก้ไขปัญหาให้หมดไปทีละเรื่อง ไม่ดองปัญหา ไม่สะสมปัญหา ไม่สะสมความไม่เข้าใจ แต่พลังงานของคุณเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเก็บไว้จนกว่าเขาจะรู้หรือว่าเก็บจนกว่าจะทนไม่ไหวทนไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วพลังงานไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าวิธีการ คิดวิธีการแสดงออกอาจจะมีการแตกต่างกันนั่นเอง เป็นคนที่ สู้ไม่ถอยเหมือนกัน มีความพยายาม มีความอดทน มีความตั้งใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยน ไม่ใช่คนที่แข็งกระด้างเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องอะไรที่เขา ปล่อยวางไม่ได้นะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เรื่องไหนที่เขาปล่อยวางไม่ได้เลยนะคะ เรื่องไหนที่เขาไม่สามารถจะปล่อยวางได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณนะคะ เรื่องนั้นคืออะไรนะคะ เรื่องราวในอนาคต เรื่องที่คุณต้องการ เรื่องที่คุณสนใจ เรื่องที่คุณอยากขอความช่วยเหลือนะคะ เรื่องที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ เขาจะปล่อยวางไม่ได้ ความสนใจของคุณ สิ่งที่คุณต้องการนั่นเองที่เขาจะปล่อยวางไม่ได้ หรือจะเพิกเฉยไม่ได้เลยนะคะ การตัดสินใจ การแก้ไขปัญหานะคะ ความกล้า ความเด็ดขาด ความชัดเจน ความรักนะคะ สู้ไปด้วยกันกับคุณ อยู่กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม ความรักที่มีให้คุณคือสิ่งแรก ที่เขาจะต้องทำ ที่เขาจะต้องแสดงออก ความรักจากเขาที่มีให้กับคุณ คุณจะต้องไม่ได้รู้สึกว่า เขาไม่สนใจ เขาไม่แคร์คุณ คุณจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม แต่อย่างเดียวที่คุณจะมั่นใจ แล้วคุณจะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำก็คือความรักจากเขาที่มีให้กับคุณไม่เคยลดน้อยลงไป แล้วคุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลานั่นเองนะคะ ให้โอกาส ให้สิทธิพิเศษ ให้ความสนใจ ให้ความช่วยเหลือ ไม่เคยปฏิเสธ แล้วก็หาทางออกแก้ไขปัญหานะคะ ทุกช่วงเวลาของชีวิตของคุณไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร จะมีเขาอยู่เคียงข้างนะคะ ช่วยคิดช่วยแก้ไขป้องกันแล้วก็ support ในทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะ เรื่องเดียวที่เขาจะปล่อยวางไม่ได้เกี่ยวกับคุณก็คือความสุขของคุณนั่นเองนะคะ คุณอยู่กับเขาคุณจะต้องไม่รู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยว คุณจะต้องไม่รู้สึกว่าคุณต่อสู้ตามลำพัง คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณได้รับความรักที่เติมเต็มจากเขา ไม่ว่าจะตอนนี้หรือเมื่อไหร่ความเชื่อมั่นในหัวใจของคุณที่มีต่อเขา จะต้องมีเต็มเปี่ยมเหมือนเดิม คุณคือคนที่มี สิทธิพิเศษเหนือคนอื่น แล้วก็ไม่ว่าคุณจะขออะไรจะต้องได้จะต้องให้ตลอดนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณรอยยิ้มของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แล้วเขาจะไม่ปล่อยวางแล้วก็จะไม่เพิกเฉยต่อคุณนั่นเองนะคะ